ค่ะ ขอ ขออนุญาต เอ่อ ให้ทางตัวแทนนะคะของรุ่น รุ่น ห้า นะคะ ได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของการริเริ่มนะคะ ในการที่จะให้มียุ้งค่ะ อยู่ตรง อยู่ตรงเรือนนะคะ ในมหาวิทยาลัยค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากที่เราทำเรือนโคราชแล้วนะคะ อาจารย์นฤมลซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคนเดิมอ่ะ ก็ปรารภกับพวกเราว่ามันต้องมียุ้ง เพราะว่าเรือนโคราชนี่ก็อยู่ในวัฒนธรรมข้าว ต้องมียุ้งอีกหลังหนึ่ง แต่ช่วงนั้นน่ะ ตอนที่เราไปชะลอหลังนี้มาไม่มียุ้ง เอ่อ ก็เลย ก็เลยเป็นความคิดที่ติดใจอยู่ว่ามันจะต้องมียุ้ง ก็เผอิญวันที่ทางสำนักได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น แล้วเชิญพวกเรามาประชุม ทางสำนักก็เสนอไปที่ประชุมว่าจะต้องทำยุ้ง ก็อาจารย์สุชาติได้เขียนแบบเอาไว้ก็มาเสนอในที่ประชุม ทีนี้ทางพวกเราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเออมันต้องทำให้ให้ให้ครบนะ แต่ทางสำนักยังไม่มีงบประมาณที่จะทำ ก็เลยคิดว่ามันก็คงจะไม่ยากอะไร เพราะว่ายุ้งก็เล็กๆ ทางทางพวกเราวันนั้นมาประชุมน่ะ อาจารย์วุฒิเดชไม่ได้มา เพราะติดติดงาน ก็มากันสามคน สามคนก็จะมีท่านสวัสดิ์ แล้วก็พี่แล้วก็อาจารย์สมสมัยค่ะ พอเสร็จประชุมเสร็จก็เลยปรึกษากันว่า เออ เราหายุ้งให้ดีไหม ตอนนั้นความคิดก็คือคิดว่าขอไม้ที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เก็บไว้ที่ที่รื้อจากอาคารหนึ่งนะคะ ขอไม้ตรงนั้นเราก็ไม่ต้องซื้อไม้ น่าจะพอ แล้วทางรุ่นห้า ปกส วพนรุ่นห้าเนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการสร้าง ก็พอกลับไปก็โทรศัพท์ถึงอาจารย์วุฒิเดช เพราะอาจารย์วุฒิเดชบอกว่าในที่ประชุมว่ายังไงก็ช่วยบอกผมด้วยค่ะ งั้นก็โทรศัพท์ไปหาอาจารย์วุฒิเดชว่าเออเราคุยกันสามคนเราว่าเออขอให้เพื่อนมาช่วยกันออกค่าใช้จ่ายในการสร้างยุ้งให้กับวิทยาลัย อาจารย์วุฒิเดชก็ฟังฟังแล้วสักพักหนึ่งอาจารย์วุฒิเดชก็ให้ไอเดียมาว่ามันถ้าเอาไม้ของมหาวิทยาลัยอ่ะก็ไม่ไม่เข้ากันเพราะเป็นไม้ใหม่ไม่ไม่เข้ากับตัวบ้าน ควรจะไปหายุ้งเก่าๆมาค่ะ ก็ทุกคนก็เห็นชอบด้วยค่ะ ก็รอรอรอไประยะหนึ่งก็ให้เพื่อนหา ให้เพื่อนหาก็มีเพื่อนที่กุดจิกก็ส่งข่าวมาว่ามียุ้งอยู่สองหลังจะขาย งั้นก็ไปดูงั้นก็ไปดูไปกับเพื่อนวันนั้นไปดู แล้วก็ถ่ายรูปมาให้อาจารย์วุฒิเดชดู อาจารย์วุฒิเดชไม่มีเวลาไปด้วยวันนั้นไม่ไม่ว่าง งั้นก็ถ่ายรูปมาให้ อาจารย์วุฒิเดชดูรูปเสร็จแล้วก็บอกว่า เออเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปตกลงกับเจ้าของยุ้งนะค่ะ ทอดเวลามาอยู่สักประมาณ สามสี่ เดือน วันหนึ่งอาจารย์วุฒิเดชก็โทรศัพท์มาหาดิฉันว่าบุปผา <laughs> ไปไปที่บ้านโป่งแดงกับผมหน่อย มียุ้งข้าว เดี๋ยวจะไปดูซิว่าจะใช้ได้ไหม เราก็นัดเพื่อนในรุ่นไปสักห้าหกคนนะคะวันนั้นค่ะในห้าหกคนไปไปดูกันค่ะก็มีสวัสดิ์มีที่สมสมัยมีวิวัฒน์ สนัดด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะคะไปกันหลายคนพอไปเห็นพอไปเห็นก็ ขนาด รูปแบบของยุ้งน่ะก็โอเคเลยค่ะพวกเราก็โอดี แต่ไม้มันก็ผุพังไปบ้างตามกาลเวลานะคะแล้วก็พอดีมันมีน้ำท่วมกุดจิกปี ห้าห้าสามหรือห้าสี่เนี่ยอาจารย์วุฒิเดชก็เอาดินมาดินมากันบ้านเอาไว้มันก็ ตัวดินก็ เรียกว่า ถมถมเสาถมเสาของยุ้งแต่ว่าไม่ไม่ถมถึงพื้นยุ้งหรอกค่ะแต่ก็ดูแล้วก็เป็นยุ้งที่แข็งแรง แล้วก็ โครงสร้างยังดีค่ะเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเออเหมาะเหมาะเหมาะเลยเหมาะกับบ้านก็เลยเกิดการเอ่อ เอ่อ บอกมาที่ราชภัฏ บอกมาที่ราชภัฏว่าเราได้ยุ้งแล้วแล้วเราจะ เราจะเอามามอบให้ราชภัฏจะพอใจไหมราชภัฏก็ส่งคณะไปดูค่ะ พร้อมกับวันนั้นน่ะก็ดูเรือนหลังหนึ่งด้วยเพราะอาจารย์วุฒิเดชก็ได้เล่าให้ดิฉันฟังว่ามีเรือนอยู่สองหลัง อาจารย์ก็อยากจะมอบมาให้ด้วยก็ก็แต่วันนั้น วันนั้นไปดูแค่ยุ้งไม่ได้ไปเปิดบ้านค่ะก็สองหลังก็อยู่ใกล้ๆกันเรือนสองหลังใหญ่นั้นนะคะเราก็โอ้เดี๋ยวนั้นก็ดูในในฐานะคนนั้นก็เห็นฝาก็ฝามันก็คล้ายๆอย่างเรือนหลังนี้นะคะ ฝาอุ้ยเดช บ้านมันมันเกือบเกือบจะอยู่ในในในอายุเดียวกันนะเนี่ยเหมาะเลยเนี่ย แล้วชุมชนกุดจิกเนี่ยเป็นชุมชนที่มีบ้านแบบเนี้ยเยอะมากหลายหลังมากเลยค่ะไม่ใช่กุดจิกนะ
โป่งแดงค่ะ
บ้านโป่งแดงค่ะเป็นบ้านโป่งแดงก็มีเยอะเลยก็ วันนั้นก็พวกเราก็ ทางราชภัฏก็ พอใจ พอใจก็คุยกันว่าการรื้อ อาจารย์วุฒิเดชเป็นคนมอบยุ้งให้แล้วก็เพื่อนๆในรุ่นห้าทุกคนก็จะ จะจะออกค่าขนย้ายค่ารื้อถอนค่ะ ซึ่งก็ แล้วราชภัฏก็ พาคณะไปอีกค่ะไปดูทั้งเรือนไปดูทั้งยุ้งอะนะคะ ก็เป็นเรื่องดีอาจารย์วุฒิเดชนี่ซุ่มค่ะ ก่อนจะบอกเพื่อนนี่ไม้เมยหาไว้แล้วเรียบร้อย ที่จะสำรองที่จะให้ใช้อะทั้งไม้ของบ้านทั้งไม้ของยุ้งเนี่ยนะคะ ไม่ได้ให้มาแบบให้มาหาเอง นี่คือการทำงานของคนที่มีความรอบคอบ เขาจะรอบคอบของในรุ่นเลยค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบของในรุ่นเลย เราก็ฟังเขาเราก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดอะไรลึกซึ้งขนาดนั้น คิดแต่ว่าบอกบุญเพื่อนไปค่ะ แล้วก็เมื่อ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 ทางราชภัฏตกลงใจว่าจะจะทำแล้วก็ไปหาช่างมานะนะคะ เออก็ แต่ดิฉันก็ได้บอกอาจารย์นฤมลวันนั้น วันที่ไปประชุมนะนะคะ ก็โทรศัพท์หาอาจารย์นฤมลเลยว่านฤมล ยุ้งน่ะได้แล้วนะ ได้ยุ้งแล้วนะ วุฒิเดชเป็นคนให้ วุฒิเดชให้ทั้งยุ้งแล้วให้บ้านสองหลัง วันนั้นราชภัฏยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอากี่หลังนะคะ แล้วก็ยุ้งหลังหนึ่ง แล้วก็ค่ารื้อถอนค่าขนย้ายเนี่ย ทาง ทางรุ่นห้าจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ก็พอดำเนินไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์วุฒิเดชก็โทรมา บอกว่าเออราชภัฏเขาหาช่างได้แล้วนะ
ค่ะ
ราคารู้สึกจะ
จริง ๆ แสน แสนสอง
แสนแสนสามหมื่น
แสนสองหมื่นค่ะ
แสนสองหมื่นราคาแสนสองหมื่น
ใช่ค่ะ
แต่ว่า เอ่อทางทางวุฒิเดชก็ไม่ได้ติดตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ก็โทรหาเพื่อนไปโทรหาสวัสดิ์สายสุนทรซึ่งเป็นเป็นประธานรุ่น
ค่ะ
แล้วก็โทรหาอาจารย์สมสมัยโทรหาดิฉันเล่าให้ดิฉันฟังว่าอาจารย์สมสมัยบอกว่าเออไปต่อเขาสักแสนหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนอาจารย์สวัสดิ์นั่นบอกว่าต่อสักแปดพันเออแปดหมื่นค่ะ
แปดหมื่นค่ะ <chuckles>
อาจารย์วุฒิเดชก็เลยตัดสินใจว่าเอาสองคนนี้มารวมกันขอเก้าหมื่นก็พอดีเรามีเงินอยู่ในรุ่นเก้า เก้าหมื่นพอดีอยู่ในบัญชี
<chuckles> ให้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ในบัญชีเก้าหมื่นพอดีเลยเหลืออยู่พันเดียวอยู่ในบัญชี
อ๋อ <chuckles>
ค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจอาจารย์วุฒิเดชก็โทรมาเล่าให้ดิฉันฟังว่า เออตอนนี้มันก็เป็น ช่วงโควิด จะไปบอกบุญเพื่อนเนี่ย มันก็คงจะช้าเพราะว่าเขาก็ได้ช่างแล้วเขาช่างเขาก็ลงมือทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องบอกเพื่อนเราขอเงินเราขอขออนุญาตใช้เงินส่วนรวมเนี่ยจากเพื่อนเก้า เก้าหมื่นเนี่ยขอขอช่วยราชภัฏแค่เก้าหมื่นอีกสามหมื่นขอให้ราชภัฏช่วยอะนะคะ เพราะบอกบุญเพื่อนตอนนี้เพื่อนก็ไปธนาคารลำบากไปโอนเงินเพราะมันโดนโอนทางโทรศัพท์ไม่เป็นหรอกอายุขนาดเนี้ยค่ะก็ก็เลยตัดสินใจก็เป็นมาของการได้สร้างตรงนี้ซึ่งก็พอมามาเจอยุ้งวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจแทน <laughs> แล้วก็คิดว่า เอ่อชื่อยุ้งวันนี้นะคะ อ่าอกหลังเนี้ยนะคะน่าจะขึ้นต้นด้วยตระกูลพรจำนง แล้วก็ต่อด้วยคณะศิษย์เก่าปกสวพนรุ่นห้าค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ มันก็เติมเต็มนะคะเติมเต็ม ให้
ครับ
ค่ะ และอาจารย์อาจารย์วุฒิเดชค่ะในฐานะที่ท่านเป็นเอ่อเจ้าของเรือนด้วยและเจ้าของยุ้งด้วยนะคะอาจารย์ท่านเอ่อคิดอย่างไรตอนที่บอกว่าจะมอบยุ้งให้แล้วก็ท่านมาเห็นยุ้งวันนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรค่ะอยากให้ท่านได้ได้พูดตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมมีความรู้สึกผูกพันกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ สั้นๆนิดนึงว่า เอ่อ เรียน เรียนจบ แล้วก็ใช้วิชาความรู้ของจากที่นี่ไปเป็นครูประกอบวิชาชีพครู ก็ได้ความรู้เหล่านี้สร้างฐานสร้างอาชีพสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับนะก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณ แล้วก็บังเอิญว่ามีความเกี่ยวพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรุ่น เราพบกันบ่อยๆ เรื่องของครูบาอาจารย์ เราก็พบครูบาอาจารย์ที่นี่บ่อยๆ ก็รู้สึกผูกพัน แล้วก็พอดีดรนิเชษฐ์กับท่านอาจารย์สุมาลัย อาจารย์นฤมล เหล่านี้ก็กลุ่มรุ่นห้าเนี่ย ก็ได้ศูนย์วัฒนธรรมของนครราชสีมาราชภัฏนะครับเนาะ ได้ชะลอเรือนโคราชจากอำเภอคงมาผมก็มีส่วนเล็กๆหรอกครับ ที่ได้ช่วยหลายๆเรื่อง มันก็เลยรู้สึกผูกพัน ทีนี้ก็มาถึงเรื่องยุ้งตามที่คณะมาประชุมที่ศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็กลับไปเล่าเรื่องให้ฟัง ก็คิดว่าเอ๊ะความเป็นไปได้เนี่ยมันสูง เพราะสามารถที่จะทำได้ อ่า ก็เมื่อคณะอยากจะได้ยุ้ง แล้วเราก็มองเห็นอยู่บ้าง เอ๊ะ ในเมื่อที่กุดจิกก็ว่าเป็นหลังเล็กไป ผมก็มองเห็นยุ้งอีกหลังหนึ่งนะของบ้านปู่ที่ไปดู
ค่ะ
มันจะโตไปไหมหลังนั้น แล้วตอนหลังก็เลยมาดู เอ๊ะ ของ ของ ของแม่เนี่ย แม่ผมชื่อหมันเนาะ แม่ของเจ้าหมันเนี่ย ภูสวัสดิ์เนี่ย ผมว่ามันรู้สึกว่าอยู่กลางๆ ก็เลยเสนออาจารย์ คณะอาจารย์ก็ไปดูกัน แล้วก็คณะพวกเราก็ไปดูกันหมด ก็เห็นพ้องต้องกันว่า เอ๊ะ ควรจะตกลงเป็นหลังนี้แหละ ผมก็ยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจที่ สามารถที่จะนำเรือนนี้มา นำ นำ นำยุ้งนี้มาชะลอแล้วก็มาสร้างตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ดีใจอีกอะ เพราะเช้านั้นก็มารับคณะสองท่านไปเบิกเงินตามที่ขอเขา
ค่ะ
เอ่อ เรื่องเงินเนี่ย เก้าหมื่นเนี่ย เมื่อแจ้งไป อาจารย์แจ้งไป แสนแสนสามเนี่ยนะตอนหลังเป็นแสนสองหมื่น
แสนสองหมื่นแสนสองหมื่นค่ะค่ะ
เราก็บอกเอ๊ะสมาชิกยังไงไม่ได้ดูเงินในบัญชีหรอก
ตอนแรก แสนสาม แล้วก็ขอต่อมาเหลือแสนสองค่ะ
นั่นสิครับครับเราไม่ไม่ได้ดูเงินในบัญชีหรอก แต่ว่าถามด้วยสมาชิกเท่าที่ติดต่อได้ประธานว่าไง กรรมการการเงินอาจารย์ทรงสมัยว่ายังไง คนนู้นคนนี้ ผมก็ลองประเมินดู ปกติหลักการประเมินของเรานี้เราถ้าเป็นเรือนเก่ามาสร้างนี้เราเท่าที่ทราบจะเห็นว่าคิดเป็นตารางเมตรละประมาณ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
ก็ไม่ได้คำนวณอะไรหรอกเป็นแต่ว่าคำนวณเอ๊ะน่าจะประมาณเท่านี้อาจารย์ก็ได้ตอบไปว่า ขอ เราก็บอกเรามีเงินอยู่เก้าหมื่นนั่นแหละอาจารย์ก็ขอเก้าหมื่นก็สรุปก็เลย ผลสุดท้ายก็ อยู่ในช่วงหาช่าง ได้ช่างมาก็อาจารย์ก็สรุปแล้วก็จ้างมาเรียบร้อยมีการรื้อถอนชะลอเรือน อ่าแล้วก็มาปลูกสร้าง
ค่ะ
พิธีสงฆ์เราก็ทำเนาะ
ค่ะ
ด้วยความสบายใจ
ค่ะ
ทำ
ทำพิธีสงฆ์ที่นู่น
ทำพิธีสงฆ์ที่โน่นนะครับ
มีค่ะใช่ค่ะ ใช่
ช่วงก่อนจะรื้อเราก็ตาม
ก่อนรื้อช่าง
บอกปู่ย่า
ไปบอก
ก็ทำค่ะ
ตายาย
ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้มาผมว่าราบรื่นดี
ค่ะ
แล้ววันนี้กับคณะมาเนี่ยเป็นผู้ผู้แทนที่มาวันนี้เป็นสมาชิกเป็นผู้แทนมานี้ตั้งใจมาแล้วก็มาพบมาเห็นก็ทุกคนก็ปลื้มปิติยินดี
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คิดว่ายุ้งหลังนี้คงจะเป็นประโยชน์ ในเรื่องของวงการศึกษาในเรื่องของวัฒนธรรม
ค่ะ
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเกิดมาคงจะ มี วัตถุ สิ่งของที่มันย้อนอดีต พอให้ให้ให้ดูให้ศึกษาได้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เห็นวันนี้
ค่ะ
สำหรับเรื่องเรือนของ อีกสองหลังที่จะมอบให้นั้น ทางมหาวิทยาลัย โดยดร.การุณก็บอกว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หลังเดียวเพราะว่ามันสร้างคนละสมัยมาต่อเติมมาต่อกันไม่ได้
ค่ะ
ก็พอดีกับจังหวะของพื้นที่ลงอาจารย์การุณก็บอกว่าจะลงได้หลังเดียวแล้วครับอาจารย์ ก็ ตกลงก็ตามนั้นแหละครับอาจารย์
ค่ะ
ก็ก็ยินดีด้วยทุกอย่างแล้วก็ยินดีภาวนาตัวว่าตามที่ได้แจ้งไว้แล้วก็ ยินดีที่จะมอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้วยความขอบคุณ
<chuckles>
คิดว่า ทั้งทั้งยุ้งและเรือนก็อีกไม่นานเราก็คงจะได้ เห็นความสำเร็จ
ค่ะ
ครับร่วมกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสุดท้าย
ก็ฝาก
สุดท้ายได้ไหมค่ะ
ฝากชื่นชมและขอบคุณอาจารย์การุณด้วยค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เห็นแบบได้ดีมากสวยมากเหมาะมาก เพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นความใฝ่ฝันของเราว่าเราอยากให้กระด้วงมาวางตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะก็ ไม่ได้คุยกับอาจารย์การุณเลยได้มีด้วย
ค่ะ <chuckles>
ยิ่งเพิ่มขึ้นมาเ
ค่ะ
ครับครับ
หมาะเหม็งเลยค่ะค่ะ
ค่ะก็จริง
ฝากฝากฝากขอบพระคุณอาจารย์การุณด้วยค่ะ
สุดท้าย โอ๋อยากจะ จริง ๆ ทางรุ่น ห้า เนี่ยเป็นตัวอย่างของ ถ้า ถ้าเทียบก็คือเป็นตัวอย่างของนักศึกษาด้วยนะคะอาจารย์ อยากให้ท่านอาจารย์ฝาก เอ่อ ข้อคิดนะคะ เรื่องของความสามัคคีกันภายในรุ่นของนักศึกษา หรือว่าการกลับมาทดแทนคุณของนักศึกษาที่มีต่อมหาวิทยาลัยอะค่ะอาจารย์ เพราะว่า โอ้ ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยก็ ก็เป็นความประทับใจ อยากให้ฝากกับรุ่นหลังๆที่ ที่ปัจจุบันเนี้ยค่ะอาจารย์ สักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับรุ่น รุ่นของเราเนี่ยครับ ได้พบปะสังสรรค์กันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบเอ็ด เป็นเวลา สามสิบ กว่าปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้พบปะสังสรรค์เลี้ยงรุ่นพบกัน มีสารทุกข์สุขดิบอะไรก็พูดพูดคุยกัน คนเรา ทุกข์ก็เล่าให้กันฟัง สุขก็ยินดีด้วยกัน
ค่ะ
ตอนนี้วัย แปดสิบ กันแล้ว แปดสิบ ขึ้น มีงานเจ็บ มีเจ็บป่วยเยอะ เราก็มีของเราว่ามีกองทุนอยู่ แล้วเสร็จแล้วก็ใครป่วย ถ้าไปเยี่ยมไม่ได้เราโอนเงินไปนะครับ เข้าบัญชีให้ จะไม่รับไม่รับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นประเพณี
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้เราไปได้ เราจัดกระเช้าแล้วก็ไปเป็นทีมแบบนี้แหละ
ค่ะ
ไปเยี่ยมทุกคนนะครับ
อ๋อ
อยู่มาทำมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ แล้วก็พบปะสังสรรค์เลี้ยงกันเรื่อยๆมา
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยขาด
ค่ะ
มีกำลังถึงกันและกันนะครับ อาจารย์บุปผาเนี่ยไปที่ไหนจะมีข้าวต้ม ร้อยสองร้อยไปแจกไปแจกเพื่อนนะครับ
ค่ะ
แสดง
โบราณ
แสดงถึงคือมีความยินดีปรีดาที่จะพบปะนะครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากถึงนักเรียนนักศึกษารุ่นน้องๆนะครับ เราได้พบปะกับครูอาจารย์เก่าๆท่านอาจารย์เก่าๆนี่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ เราแม้จะจบไปแล้วหลายสิบปีแต่เรายังไปกราบเยี่ยมท่านอาจารย์อาจารย์ป่วย เราไปถึงบ้านนะครับนำกระเช้าไปไปเป็นทีมแบบนี้นะครับหลายๆครั้ง เมื่อเยี่ยมถึงบ้านแล้ว อาจารย์สิ้นไปลาจากเราไปตามกฎของของชีวิตเนาะ
ค่ะ
เมื่อสักปีกว่าๆนี้เราก็ไปงานศพท่านอาจารย์วิไลวรรณเอื้อวิทยาสุภรณ์ซึ่งท่านเป็นอาจารย์บุรพาจารย์รุ่นแรก
รุ่นแรก
แรกๆของตอนปรับปรุงวิทยาลัย
รุ่นสร้าง ผู้สร้าง
รุ่นสร้างวิทยาลัยใหม่
ผู้สร้างวิไลครู
อาจารย์เป็นผู้สำเร็จปริญญาโททางการศึกษามาท่านแรกๆเลยสามท่านนะนะรุ่นนั้นนะครับเป็นเราเราศรัทธามากๆท่านอาจารย์พจน์ธัญขันธ์ท่านอาจารย์อนงค์โสภาพันธ์ตอนนี้ท่านอยู่อเมริกาแล้วท่านอาจารย์วิไลวรรณเอื้อวิทยาสุภรณ์เนี่ยครับท่านลาจากพวกเราไปเมื่ออายุเก้าสิบห้าปีเราไปเผาศพท่านที่
ทำกระบอก
วัดถ้ำกระบอกนะครับเร็วๆนี้
ค่ะ
อันนี้แล้วนอกจากนั้นครูบาอาจารย์เราจะพบกับท่านบ่อยๆเมื่อมีการเลี้ยงรุ่นเราจะเรียนเชิญท่านไป มีเรื่องเล่าสนุกสนานเยอะแยะเหมือนอย่างที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับ เอาเรื่องก็อาจารย์แล้วก็สำหรับสำหรับเพื่อนเราก็ติดต่อไปมาหาสู่กันเรื่อยๆไปถึงลูกของเพื่อนหลานของเพื่อน ตอนนี้ขณะนี้มีวงไลน์นะครับในกลุ่ม ไลน์กลุ่มตอนนี้ วงสนทนาไลน์กันเห็นมีถึงหลานเหลนแล้วนะครับมีหลานสวยเหลนสวยหลานเก่งเรียนอะไรบ้างแล้วออกมาสู่กันฟังแล้วตอนนี้
ค่ะ
เห็นแล้วครับหลายๆเรื่อง ก็มีความเห็นว่า เป็นเรื่องดีเมื่อเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วออกไปประกอบสัมมาอาชีพ แล้วนะครับ อย่างคณะของเรานี้รุ่นโน้นบรรจุเป็นครูกันหมดนะครับทุกคน แต่ทุกคนก็ระลึกถึง คุณงามความดีของมหาวิทยาลัย ที่ได้ให้วิชาความรู้แก่พวกเรามานำไปประกอบอาชีพ โดยซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียร แล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิต เยอะแยะเลยนะครับมีหลายรุ่นรุ่นของเรานี้มีหลายๆหลายๆท่านนักที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับถ้าเกี่ยวพันกับ มหาวิทยาลัยก็ของราชภัฏก็มี เพื่อนของเราหนึ่งท่านที่เป็นอธิการบดี
วิทยา อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏหลายแห่งอยู่ อะไรครับ
วิทยา
ดรวิทยารุ่งอดุลวิสารนะครับอีกหลายท่านนะครับเท่าที่กล่าวถึงเนี่ย
ดอกเตอร์สนั่น
ครับดรสนั่นอะไรอย่างนี้ครับอยู่ ศรีศรีนครินทร์
ตอนนี้อยู่
นะวิโรจน์นะครับ
อยู่เกษตร
ครับครับเราเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็ยินดีปรีดากับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ว่า เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วออกไปประกอบอาชีพแล้วมีโอกาสจะแวะเข้ามาเยี่ยม ครูอาจารย์ และเข้ามาเยี่ยมสถาบันเก่าๆ ก็ถ้าได้พบปะกับครูบาอาจารย์เก่าๆแล้วมีโอกาสเล็กๆน้อยๆก็ช่วย เข้ามาเยี่ยมแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมอะไรไม่ได้ก็ให้กำลังใจครูบาอาจารย์และให้กำลังใจมหาวิทยาลัยและรุ่นน้องต่อไป นะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมืองเนาะ
เออ รุ่นน้องๆของพวกเรารวมตัวได้เร็วกว่าพวกเรา ค่ะ รวมตัวได้เร็วกว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะถึงรุ่นรุ่นยี่สิบ รุ่นยี่สิบที่เกษียณ
ลองลองลองเล่าเรื่องตอนรวมตัวเรื่อง
ที่เกษียณเนี่ยนะคะ เขาก็
เรื่องเรื่องของรวบรวมทรัพย์เพื่อสร้างเรือนโคราช
คือคือ เริ่ม เริ่มด้วย เริ่มด้วย เริ่มด้วยรุ่นเรานี่แหละ รุ่นห้านี่แหละ ตอนแรกเราก็เจอกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เจอแต่พวกเรากับครูบาอาจารย์ แล้วก็ทำมาทุกปีที่ที่จะของเรามันจะมีสามสามจังหวัด โคราช ชัยภูมิ บุรีรัมย์ เมื่อก่อนนี้มีสุรินทร์ด้วย แต่ก่อนรุ่นเรานี่มีสุรินทร์ แต่พอรุ่นเราไม่มีสุรินทร์ รุ่นเรามีแค่สาม คือถ้าเราจะรวมกันทั้งจังหวัดทั้งสามเนี่ย
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ก็จะรวมสามแต่ว่า
ยังไม่เกิดในจังหวัดเหล่านั้น
ช่วงนั้น ช่วงนั้นเนี่ย บรรยากาศในการอยู่ในวิทยาลัยครูน่ะ มันใกล้ชิดกันมาก ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์นะคะ ใกล้ชิดกันมากจนเกิดความผูกพัน แล้วก็จะไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนอยู่เสมอ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่า เอ่อรุ่นเรานี่เริ่มแรกคนรวมรวมรุ่นคือวุฒิเดชนะคะ วุฒิเดชเป็นคนจัดงานรวมรุ่นก่อน แล้วก็ตอนหลังวุฒิเดชก็อาจจะมีภาระอะไรมากมาย ก็ สวัสดิ์ก็มาแทน ตอนแรกก็ทำแค่รุ่นเดียว ทีนี้ปีนั้นจำได้ว่า อาจารย์อนงโสภาพันธ์อายุแปดสิบ
ตอนนี้ท่านเก้าสิบ
ค่ะ
เก้าสิบ
อายุแปดสิบท่านกลับมาเมืองไทยอาจารย์อนงนี่ไปเอ่อไปอยู่กับสามีที่อเมริกา
อ่า
ท่านกลับมาเมืองไทยพอดี พวกเราก็เลยเออไหนๆอาจารย์จะแปดสิบก็เราจะฉลองอาจารย์ที่อายุแปดสิบพอดีค่ะจะฉลองให้ฉลองให้อาจารย์ค่ะเราก็เลยเราไม่ทำแต่รุ่นเราละรุ่นนั้น เราก็ทำเชิญมาแต่รู้สึกจะเชิญมาสักห้ารุ่นค่ะเชิญมาสักห้ารุ่นมางานนั้นนะคะนี่มันก็เลยเกิดเป็นธรรมเนียม เริ่มเกิดเป็นธรรมเนียม พอรุ่นต่อมาตอนตอนนั้นเราเป็นเจ้าภาพรุ่นห้าเป็นเจ้าภาพทำ ที่จะรวมรุ่นนะนะคะ ต่อมาก็เป็นรุ่นหกเอ่อ ใครนะชื่ออะไรนะ
วันครูโลกใช่ไหม
ค่ะค่ะเป็นเอ่อรุ่นหกรุ่นหกนี่เขามีลาย ลายครูลายเดี๋ยวเดี๋ยวลายอะไรนะมันเป็นกลุ่มลายที่หลายๆรุ่นรวมกันนะนะคะสิบห้ารุ่น
ค่ะ
สิบห้ารุ่นใช้ลายร่วมกันตรงนี้ส่งข่าวส่งอะไรก็ส่งที่ลายนี้รุ่นหกเขาทำ พอรุ่นหกทำก็ได้คนเยอะขึ้น แล้วก็ต่อมาก็ปีต่อมาก็รุ่นรุ่นเจ็ด รุ่นแปด แล้วแล้วแล้วปีที่แล้วนี้สองรุ่นรุ่นเก้ากับรุ่นสิบทำก็จะมี
อันนี้อันนี้เป็นการจัดงานวันครูโลก
น้องๆที่มาถึงรุ่นยี่สิบนะคะที่ไปรวมกันเนี่ย
วันครูโลก
รวมกันแล้วก็ทีนี้ก็เชิญครูบาอาจารย์มาหมดเลย ที่ที่ที่ได้สอนทั้งมาถึงยี่สิบรุ่นเนี่ยนะค่ะก็จะมากันเยอะครูบาอาจารย์ก็จะมาร่วมงานได้เยอะมาจากต่างจังหวัดก็มีอะไรก็มีค่ะมันก็จะเป็นความผูกพัน <coughs> อ่ากับสถาบันมันก็จะได้มาตอนแรกเราก็อยากจะมาจัดงานที่ที่ที่ราชภัฏแต่ว่าสถานที่ไม่ค่อยอำนวยเนาะค่ะก็เลยต้องใช้ที่โรงแรมอ้าวทีนี้ก็เป็น คงจะไม่ต้องบอกน้องๆพอเขาเห็นเขาเขาจะต่อกันเขาจะต่อกันมอบกันไปทุกทุกปีทุกปีที่จะทำแล้วทีนี้ถ้าหากทางทางวิทยาลัยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรก็บอกไปทางศิษย์เก่าได้เวลาเขาที่เขารวมรุ่นนะนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นบอกข่าวบอกอะไรกันมันก็มันตอนนี้มันเริ่มเกิดความผูกพัน
ค่ะ ค่ะ
ผูกพันขึ้นมาเยอะแล้วก็เหมือนเป็นประเพณี
ค่ะ
เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของราชภัฏกับวิทยาลัยครูละตอนเนี้ยอ่ายี่สิบนี่ไม่ทราบเป็นราชภัฏหรือยัง เป็นเป็น
ยังมั้งคะ ยังค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเนาะถึงรุ่นยี่สิบเอ็ดเป็นราชภัฏเอ่อเป็นวิทยาลัยครูอยู่ถึงรุ่นยี่สิบเอ็ดแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยรุ่นราชภัฏ
ค่ะ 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 เป็นสถาบันราชภัฏก่อน
เป็นสถาบันรุ่นยี่สิบสองมั้งค่ะไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าก็น้องๆรุ่นหลังพอเห็นตัวอย่างตรงนี้ก็คงจะ
ค่ะ
หนึ่งได้รวมรุ่นตัวเองด้วยสองได้ได้ได้รวมรวมกับรุ่นพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็จะเพิ่มหน้าใหม่ขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
ค่ะพวกเรารุ่นรุ่นเก่าๆตั้งแต่รุ่นปป
<chuckles>
รุ่นปป แต่ปอไปไม่ถึงนะ
ค่ะ
ปอบอกไปไม่ถึงได้บอกได้แต่แค่รุ่นปปซึ่งรุ่นท่านนิเชษกับรุ่นก่อนท่านนิเชษสักปีหนึ่งสองปีเนี่ยก็จะมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงรุ่นปเอ่อรุ่นรุ่นวิทยาลัย เดี๋ยวต่อไปมันก็จะคงจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏมามารวมกันด้วย ถ้าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นประเพณีมันจะมั่นคงค่ะแล้ววิทยาลัยต้องการอะไรสำหรับที่จะให้ศิษย์เก่าเข้ามาร่วมด้วยมันก็สื่อสารกันได้ได้ได้มากได้ง่ายเพราะเพียงแต่เราสื่อสารไปที่ประธานรุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเลขานุการรุ่นเนี่ยมันจะไปได้ทั่วเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็ก็
งั้นขอบ ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ อาจารย์เบรกก่อนค่ะ